สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูล่างลาวพัฒนาล่างกันเนาะอีกสูตร ชอบสูตรไหนก็เลือกเอาสูตรนั้นนะคะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ล่าง <laughs> วันศุกร์เนาะ ยี่สิบหกทับเก้าทับหกแปด ย้อนดูที่ศูนย์ ห้าศูนย์ แปด หกสอง หมื่นหนึ่งครั้ง หน่วยสิบร้อยพันหมื่น หน่วย หนึ่งสองสามสี่ บวกหกคงที่แต่ก่อนไม่เคยเอาเลขเยอะดิ <laughs> เออมานอนทำนอนคิดนี่ ลองใช้เลขเยอะๆ ลองดู ศูนย์บวกสอง ห้า บวกแปดบวกหก สองสี่เป็นแปด ศูนย์บวกสอง ล่างอย่างเดียว หกบวกห้าเป็นหนึ่ง แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกไปสามแต้มคือห้า ต้องบวกสามแต้ม เก้า สอง เก้า ห้า ศูนย์สอง ศูนย์ห้า กันสองหางนี้ไว้เนาะ ถ้าใครเคยเคยเคยกันตัวนี้ไว้จะถูก ถูกทุกงวดดิ <laughs> เพราะว่าตัวนี้ อันนี้มันเข้า แต่มาจับคู่มันไม่เข้า ก็มี เก้าสองนะคะ แม่นแม่น <laughs> แม่น ออกมาเลขที่ออกก็คือ เก้าศูนย์เก้าสองห้าสอง เก้าศูนย์ เก้าสอง ห้าสอง หมื่นหนึ่งครั้ง สองสามสี่ สี่เลย บวกหกคงที่นะคะ เก้าบวกสอง ศูนย์บวกสอง สี่เป็นแปด
เอาแม่นๆนะอาจารย์
บวกหก เก้าบวกสอง แปดบวกหก แปดละเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ได้สี่ บวกไปหนึ่งแต้มคือห้า เก้าละสิบ สิบเอ็ด ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ นะคะ มัวมืดใช่ไหมโทรศัพท์ จับคู่ก็คือสี่หนึ่ง สี่สี่ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ สี่สี่ ทำสูตรใหม่มาลงนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเอาอันเก่าลงด้วยจ้ะ เอฟ ซี เข้าใจนะคะ ทำไมไม่เหมือนเดิม ทำไมไม่เหมือนกัน เราเอาใหม่ลง บางทีก็ทำผิด ผิดแก้ให้ด้วยนะคะ มันแก้ไม่ได้นอกจากจะลบคลิปลงใหม่ เจ็ดสี่ ลงไปแล้วแก้ไม่ได้ ถ้าเราไม่ลบทิ้งแล้วก็ทำใหม่ลง ผิดถูกขออภัยนะคะ เพราะว่า <laughs> บางทีมันก็เสลือ สี มันไม่มีเลขจะเอาแล้วมันมีสีตัวเดียว หมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ยี่สิบ บวกหกคงที่ สี่ บวกศูนย์ บวกหก เจ็ดบวกสองเลย หลักร้อยก็เข้าดีอยู่ หลักร้อยนี่ เจ็ดบวกสอง แต่ก่อนเราเรียงตัวก็เข้าอยู่ มันมาออกสี่สี่ได้มันข้ามตัวไปเลย เจ็ดบวกสอง สี่บวกหกเป็นสิบได้ศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าได้เก้าสอง จับคู่ก็คือศูนย์เก้า ศูนย์ สอง หนึ่งเก้า หนึ่งสอง ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ เวลาไม่ได้เลย เราจะ เอาหกแปดนะหกแปดหกเก้ามา เอาหกแปดหกเก้ามา ศูนย์ เก้าหกแปดจับจับสี่ตัวลองดูนะคะ หนึ่งเก้า หกแปด หลักร้อยจะมาเก้าอ่ะ ศูนย์ เก้าศูนย์สอง โอ้ หกแปด หนึ่งสอง หนึ่งสองหกแปด หนึ่งเก้าหนึ่งสองชอบหกแปดนะคะถ้าใครไม่ชอบก็จับใส่ตัวอื่น กันศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้าสองไว้ด้วยนะคะ เอาเก้าสอง กับศูนย์หนึ่งกันไว้ บางทีมันอาจจะมาเป็น เพราะว่าบางครั้งมันก็มาดิ สี่หางหนึ่งสองสามสี่ชอบหกแปดนะคะและชอบหกแปด จับหลักร้อยใส่ที่หกแปด เก้าเก้าสองสอง ศูนย์สองหนึ่งสอง กันไว้ เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ ศูนย์เก้าก็ชอบ มันออกบ่อยแล้ว กันไว้นะคะ สอง เออ หลักร้อยอาจจะมาสอง นี่ไงเนาะ สอง ศูนย์สอง หนึ่งสอง ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สี่หาง กันไว้นะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ลืมได้นี่ หรือจะเอา จะเอาศูนย์เก้าเนาะ ศูนย์เก้า หก เก้า ศูนย์สอง หก เก้า อืม กันไว้ สี่ตัวไม่มีใครชอบก็ไม่ต้องซื้อนะคะ เอาแค่ สี่หาง หนึ่ง สอง สาม สี่ พอ อันนี้ ไม่ชอบเราก็ไม่ต้องเอา ทำดูเฉยๆว่ามันจะแม่นไหม <laughs> ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบก็จัดไป เอามันคือบอฮอตตัวพี่ มันสุดบ่ เห็นไหมคะ คำเตือน คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า